สวัสดีครับน้าต้อม ฟิชออน นะครับผม เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาสอนน้านะครับ ถักเชือกนะครับผม เชือกยิงปลาตรงส่วนที่เกี่ยวเงี่ยงนะครับสำหรับน้าที่มีปัญหาเชือกขาดบ่อยนะครับผม ก่อนจะถักนะครับผม ขออนุญาตแนะนำก่อนนะครับ เชือกแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้งานไปแล้ว น้าท่านไหนใช้งานแล้วไม่มีปัญหานะครับผม ซูมชัดๆนะครับ สำหรับน้าท่านใดนะครับ เวลาใช้งานแล้วเชือกตัวนี้ไม่มีปัญหาเรื่องของการขาดนะครับผม หรือว่าน้ามีศักยภาพที่จะเปลี่ยนบ่อยๆไม่ต้องมาถักนะครับผมให้ใช้งานแบบเดิมๆอย่างนี้นะครับ ผูกแล้วก็ใช้ได้เลยนะครับผม แต่ถ้าน้ามีปัญหาเชือกขาดบ่อยนะครับแล้วอยากจะถักนะครับ ถักให้เป็นอย่างนี้วันนี้เรามาเรียนรู้กันนะครับผม เชือก ที่ถักแบบนี้นะครับผมจะเหมาะกับสำหรับคนที่ใช้ยางแค่เส้นเดียวนะครับผม เพราะว่าขนาดของเชือกจะใหญ่ขึ้นนะครับผมถ้าเราใช้สำหรับ ปีกที่ใช้ยางหลายเส้นนี้ ค่อนข้างจะกินพื้นที่ตรงเกี่ยวเงี่ยงนะครับผมทำให้แบบว่ายางจะขี่กันเยอะเกินไปแล้วก็อาจจะมีผลต่อการยิงนะครับผมจึงแนะนำว่าเหมาะกับปีก โรลเลอร์นะครับหรือปีกที่ใช้ยางแค่เส้นเดียวนะครับผม สำหรับน้าๆหลายคนนะครับ อาจจะเคยถักแบบง่ายๆอย่างนี้นะครับผม นี่นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตซูมชัดๆให้ดูนะครับผม โอเคนะครับ นี่นะครับ ถักแบบง่ายๆนะครับ แล้วมันไม่กลมนะครับ ดูมีตะเข็บด้านข้างดูแบนๆเหมือนตัวหนอนนะครับ แล้วอยากจะลองเปลี่ยนมาถักเป็นกลมๆอย่างนี้นะครับให้มีลักษณะคล้ายเป็นเชือกเส้นใหญ่ขึ้นนะครับผม ก็มาดูกันนะครับ ก่อนอื่นดูว่า เชือกตัวนี้มีประโยชน์ยังไงนะครับตัวเชือกเมนหลักนะครับตัวนี้นะครับผม ตัว เส้นที่เราผูกปกตินี้จะเป็นตัวรับแรงดึงนะครับผม รับแรงดึงเวลาที่เกี่ยวเงี่ยง แล้วยางยืดนะครับจะเป็นตัวรับแรงดึงส่วนเจ้าตัวที่เราถักนี้นะครับจะทำหน้าที่รับแรงเสียดทานนะครับผม เขาจะทำหน้าที่คนละส่วนกันนะครับตัวที่ถักจะไม่ได้รับแรงดึงนะครับ ส่วนตัวที่รับแรงดึงคือตัวนี้นะครับเส้นเมนหลักนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นพอสองส่วนนี้ทำงาน แยกกันนะครับจะทำให้เชือกตัวนี้ทนขึ้นนะครับผม อย่างตัวนี้นะครับผมใช้งานมาค่อนข้างจะสมบุกสมบันแล้วนะครับ ยางตัวนี้ก็ขาดแล้วนะครับ ไหนดูร่องรอยนะครับนี่คือขาดแล้วนะครับ นี่คือขาดแล้วนะครับ แต่ว่าเชือกก็ยังโอเคนะครับตัวนี้เป็นยางเนื้อขุ่นนะครับ ยางเนื้อขุ่นที่แข็งๆนะครับผม นี่ผมค่อนข้างเล่นยางโหดนะครับ ทีนี้เรามาดูอุปกรณ์ที่จะใช้ในการถักนะครับ ยางนะครับ ที่เรามัดเสร็จแล้วนะครับเราจะถักเฉพาะส่วนที่เกี่ยวเงี้ยงนี้นะครับผม กรรไกรนะครับ ใช้ตัดเชือก เข็มครับผม เข็มเย็บผ้า เอาที่มีขนาดใหญ่นิดนึงนะครับผมเพื่อจะสอดสาย PE 80 หรือ 100 ปอนด์เข้ารูนี้ให้ได้นะครับถ้าเราใช้เข็มเล็กไปมันจะสอดไม่ได้นะครับ ไฟแช็กนะครับ ยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ กาวร้อนหรือกาวตาช้างนะครับ สาย PE นะครับ แนะนำให้ใช้ตั้งแต่ 80 ปอนด์จนถึง 100 ปอนด์พอนะครับผม ถ้าใช้ใหญ่มากหรือเล็กมากมันก็ เล็กมากนี่ก็จะไม่ค่อยทนนะครับแต่ถ้าใหญ่มากปุ๊บ เวลาเราถักออกมามันจะใหญ่เกินไปนะครับผม โอเคนะครับ เริ่มขั้นตอนกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้เราตัดสาย PE ตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวที่เราจะมาถักนี้นะครับ นี่นะครับ ขออนุญาตซูมออกนะครับ ตัดไปสัก เมตรเศษๆได้นะครับผมเผื่อไว้ก็ได้ครับผม เผื่อไว้ก็ได้ครับเหลือดีกว่าขาดครับ ตัดเลยนะครับ โอเคนะครับ สอดเข้าเข็มนะครับ โอเคนะครับทีนี้เราสอด สาย PE เข้ากับเข็มได้แล้วนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตซูมชัดๆนะครับ กล้องไม่ค่อยจับโฟกัสนะครับเสร็จแล้วนะครับ ก็จะ เป็นลักษณะนี้เนาะ วางเข็มตรงนี้ไว้ก่อนนะครับผม เราจะเริ่มถักแล้วนะครับ นี้ด้านปลายนะครับ อันนี้เป็น ขออนุญาตนะครับเคลียร์ของก่อน นี่เป็นเชือก ด้านที่เราจะเกี่ยวกับเงี้ยงนะครับผม เราจะเริ่มถักจากส่วนนี้นะครับไปถึงประมาณส่วนนี้ส่วนที่มีแรงเสียดสีนะครับกับรางบ้างกับลูกดอกบ้างนะครับผม นี่นะครับ เชือก ด้านปลายนะครับผม ส่วนด้านเข็มเราวางอยู่นะครับด้านเข็มวางอยู่ นะครับเราวางลงไปก่อนเลยนะครับไม่มีอะไรเยอะครับ ค่อยๆดูนะครับ สอด โค้งไปนะครับผมขึ้นมานะครับ แล้วก็ม้วนนะครับ เป็นเงื่อนขัดสมาธิธรรมดานี่แหละครับผม ปึ๊บนะครับ อย่างนี้นะครับ จะขวาทับซ้ายหรือซ้ายทับขวาก็ได้นะครับ ไม่เป็นไรครับผม โอเคนะครับดึงครับ อย่างนี้นะครับ โอเคนะครับ มองเห็นนะครับช้าๆนะครับ ทีนี้เราจะเริ่มถักแล้วนะครับผม เอามือจับด้ายไว้อย่างนี้นะครับ จับส่วนที่มีเข็มนะครับผม นะครับ นี่นะครับ เราจะเริ่มถักครั้งแรกนะครับ สอดเข้าไปด้านล่างของเชือกที่เรามัดนะครับ อันนี้เขาเริ่มรูดแล้วไม่เป็นไรนะครับ ปึ๊บนะครับ เชือกตัวนี้ไขว้ไปไว้ด้านล่างนะครับ ด้านล่างของเข็มนะครับ ดึงครับ จะช้าเฉพาะครั้งแรกเท่านั้นแหละครับผมเราอาจจะยังไม่รู้แต่ว่าถ้าทำนานๆเข้าปุ๊บมันจะเร็วขึ้นครับอันนี้ผมทำให้ดูช้าๆนะครับ เมื่อกี้มันยังไม่แน่นใช่ไหมครับเราก็ดึงใหม่ก็ได้ครับไม่เป็นไรครับเพราะว่ามันยังอยู่รอบแรกอยู่ครับผม ดึงเลยนะครับ ดึงแน่นแล้วนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าไม่แน่นนะครับผมเดี๋ยวถักไปอีกหลายรอบเดี๋ยวก็จะแน่นนะครับผม ทำเหมือนเดิมนะครับผม สอดเข้าไปนะครับผม เวลาที่เราสอดเข้าไปจะมีบางทีที่เข็มแทงเข้าไปกับเชือกเส้นเมนหลักตัวนี้ไม่เป็นไรนะครับผม ไม่ต้องตกใจนะครับ แทงได้ครับ นี่นะครับอย่างตัวนี้ผมก็แทงไปโดนเชือกเมนหลักแล้วนะครับนิดนึงนี่เห็นไหมครับ ไม่เป็นไรนะครับนะ แล้วก็ไขว้เชือกตัวนี้นะครับไปไว้ด้านหลังเหมือนเดิมนะครับ โอเคนะครับอันนี้เขาเรียกว่าการถักแบบตะกรุดนะครับ ถ้าภาษาถักตะกรุดเขาจะเรียกว่าเป็นเสานะครับครั้งหนึ่งที่เราถัก หนึ่งครั้งนะครับแทงเข็มขึ้นแล้วดึงหนึ่งปมเนี่ยเขาเรียกว่าหนึ่งเสานะครับ นี่เราไปสองเสาแล้วนะครับผม ครั้งต่อไปก็ทำเหมือนเดิมนะครับผม ทำไปจนรอบเลยนะครับผม ชอบ เสาเยอะเสาทีหรือเสาน้อยก็แล้วแต่นะครับบางคนก็ถักได้5เสาบางคนก็ได้8เสา9เสาแล้วแต่นะครับแต่ว่ายิ่งเสาเยอะอย่างเงี้ยความถี่เยอะมันก็แข็งแรงแต่ว่า ก็จะช้าหน่อยนะครับนี่นะครับเหมือนเดิมนะครับ เชือกไขว้ไปไว้ด้านหลังนะครับ ถักเหมือนเดิมนะครับ ขออภัยเรื่องเสียงรบกวนอีกทีนะครับผมเพราะว่าถ่ายในบ้านนะครับมีเด็กนะครับ โอเคนะครับ ไป3เสาแล้วนะครับ นี่ผมจะถักให้ดูคร่าวๆนะครับ ถ้าถักให้เต็มนี่ก็น่าจะใช้เวลานานอยู่นะครับผมก็จะถักให้ดูเบื้องต้นนะครับ นี่นะครับปึ๊บ เอาด้ายไปไว้ด้านหลังนะครับ นะครับ นี้นะครับ มันจะยากแค่ครั้งแรกนะครับ พอเราทำคล่องแล้วมันก็จะเร็วนะครับผม นี้ผมจะไม่ถักหลายเสานะครับ ประมาณ 5-6 เสาพอนะครับ ปึ๊บ นี่นะครับ ปึ๊บ นะครับ ของผมต้องอีกเสาหนึ่งนะครับ ถึงจะเต็มนะ กลับไปว่าไปชนกับปมเสาแรกนะครับ ผมจะเพิ่มอีกเสาหนึ่ง นะครับ ถ้าน้าคนไหนไม่ทันก็ รีกลับไปดูแล้วก็หยุดภาพไว้ก็ได้นะครับผม นี่ก็จะมีเสียงเด็กรบกวนนะครับ ทีนี้รอบแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับผม โอเคนะครับ นี้ได้หนึ่งรอบแล้วนะครับ โอเคนะครับ มาต่อกันนะครับ พอได้หนึ่งรอบแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็น รอบสองนะครับ รอบสองให้น้าสังเกตดูตรงนี้นะครับผม พอมันครบรอบแล้วนะจะเห็นไอ เสาแรกที่เราตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ที่เราไขว้ขึ้นเข็มแทงขึ้นไปตั้งแต่รอบแรกนะครับ แล้วโค้งขึ้นมามัดนะครับ นี่นะครับ จะเห็นเป็นเสารูตรงนี้นะครับ นี่นะครับ รอบที่สองเราจะเริ่มแทงจากตรงนี้เลยนะครับ ผม นี่นะครับ ทำเหมือนเดิมนะครับ แทงเสร็จปุ๊บ เชือกไขว้ด้านหลังนะครับ แล้วก็ค่อยๆดึงขึ้นนะครับผม นี่ครับ เชือกพันกันบ้างไม่เป็นไรนะครับค่อยๆเขี่ยออกนะครับ เพราะว่าเวลาเราถักไป นานๆแล้วเชือกมันจะบิดนะครับ ไม่เป็นไรครับค่อยๆเขี่ยออกดึงนะครับ นะครับ แถวที่สองนะครับ ไปที่เสาสองแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมซูมให้ดูชัดๆนะครับ เห็นไหมครับนี่ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับนี่ อันนี้เป็นเสาที่สองนะครับ ที่เราค่อยไป เราแทงเข้าไปตรงปมนี้นะครับผม นี่นะครับ โดนเชือกเมนหลังนิดนึงไม่เป็นไรนะครับ ที่เห็นนี่นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ แทงปุ๊บไขว้เชือกไปด้านหลัง ค่อยๆดึงนะครับผม ทำเหมือนกันนะครับผม จนกว่าจะครบรอบนะครับ ดึงด้วยนะครับผม ผมมองไม่ค่อยเห็นนะครับผมต้องขออภัยนะครับ ทำเหมือนกันนะครับ แล้วก็แทงเข้าไปที่เสาที่3นะครับ ตรงปมนะครับ ทำเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ไปเสาที่3นะครับ เสาพวกนี้เราสามารถแล้วแต่นะครับ ว่าเราจะชอบ ขนาดมันถี่ขนาดไหนครับทำแรกๆมันอาจจะยังไม่สวยนะครับผมเพราะว่าเราอาจจะไม่รู้ว่าเราต้องใช้กี่เสาอะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าน้าจัดเสาหรือปมให้มันชิดๆกันอย่างเงี้ยครับ มันออกมามันก็จะสวยครับ แต่ว่าเวลาถักก็อาจจะยากหน่อยนะครับผมนี่นะครับ ทำเหมือนเดิมนะครับแทงเข้าไปที่รูเสานี่ครับ ตรงปมนั่นแหละครับ เดี๋ยวผมจะถักให้ดูสัก2รอบพอนะครับ เพราะว่ารอบต่อไปก็จะเหมือนกันนะครับ เขี่ยตรงนี้ออกก่อนนะครับเดี๋ยวตัวนี้เราค่อยตัดนะครับ ยังไม่ต้องไปรีบตัดนะครับ นะครับ เวลาทำคลิปนี้ก็ จะทุลักทุเลหน่อยนะครับ เพราะว่าจะมีกล้องอยู่ด้านหน้าครับ บางทีเรามัว มองแต่ เข็มกับ ด้ายบางทีก็ลืมมองดูว่าหลุดนอกเฟรมหรือเปล่านี่ต้องขออภัยนะครับทำเหมือนเดิมนะครับ นะครับ เราทำใช้เองนะครับผม ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับผมเรื่องความสวยงามอะไรอย่างเงี้ยครับ โอเคนะครับ นี่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับ เห็นไหมครับเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับผม นะครับรอบที่3ก็ทำเหมือนกันนะครับผม ทำเหมือนกันนะครับ นะทำเหมือนกันนะครับ ก็นี่แหละครับเสียบเข้าเสานี่ครับรูเสาเหมือนกันครับเหมือนกับ ที่เราทำไปเมื่อกี้เลยครับนี่อันนี้จะเป็นรอบที่3แล้วนะครับเสียบเข้าไปที่รูเสาตรงปมเหมือนกันนะครับผม ดึงเหมือนกันครับ นะครับ ถักแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวผมจะขออนุญาตตัดภาพไปตอนถักเสร็จนะครับเพราะว่าถ้าให้ผมถักมาจนสุดให้ดูทั้งคลิปนี้น่าจะใช้เวลานานนะครับผมนานาก็ ถักอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวผมจะตัดคลิปไปถึงตอนที่เราตัดถึงนี้นะครับผมที่เราถักถึงนี้นะครับแล้วเรามาดูขั้นตอนต่อไปนะครับ ครับ ทีนี้เราก็มาดูนะครับผมก็ถักไปได้ประมาณ10กว่ารอบนิดๆแล้วนะครับผมก็จะเริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับผม นี่นะครับทีนี้เวลาเราถักไปนานๆนะครับมันจะเกิดปัญหานะครับเวลาเราถักไปปุ๊บ เชือกจะเริ่มตีเกลียวนะครับ สมมติปุ๊บนี่นะครับ จะเห็นว่าเชือกเริ่มตีเกลียวอย่างนี้ครับไม่ยากนะครับทิ้งเข็มลงไปนะครับผม จับที่เชือกชื่อ ได้ตรงนี้ครับใช้นิ้วลูดอย่างนี้นะครับเขาจะหมุนคลายเกลียวนะครับทำสัก 2-3 รอบนะครับ ครับเอานิ้วอย่างนี้ครับกดแล้วก็รีดลงไปอย่างนี้ครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวเขาจะหมุนคลาย เห็นไหมครับ นะครับทำสัก 2-3 รอบนะครับเพราะว่าเวลาเราถักไปถักไปแล้ว สาย PE มันจะบิดนะครับแล้วมันจะตีเกลียวนะครับ โอเคนะครับผม เราก็ถักต่อไปเรื่อยๆนะครับผม ต้องอาศัยใจเย็นนิดนึงนะครับ ก็มาถึง รอบสุดท้ายแล้วนะครับผม ครับใช้เวลาหน่อยนะครับเป็นไงบ้างครับนาๆหลายคนถักครั้งแรกก็สวยเลยนะครับหลายคนก็อาจจะแถวไม่ตรงกันบ้างไม่เป็นไรนะครับผมเราเน้นที่ใช้งานเนาะผมนับแถวของผมนะครับแถวที่เป็นเรียงๆกันที่ผมเรียกว่าเสานี่ของผมได้ประมาณ6เสานะครับผมถ้าน้าอยากให้มันถี่กว่านี้น้าก็เพิ่มเป็น8เสาได้นะครับผมกำลังสวยนะครับผม นะครับอันนี้รอบสุดท้ายแล้วนะครับแทงเหมือนเดิมนะครับผม แทงเหมือนเดิมนะครับทีนี้ รอบสุดท้ายนะครับผมจะเก็บได้ด้วยการม้วนอีกรอบนะครับ ปกติเราไขว้อย่างนี้ใช่ไหมครับ ครับไขว้แล้วดึงใช่ไหมครับผมนี้ทีนี้เราก็ม้วน เพิ่มอีก1รอบนะครับแล้วก็ดึงนะครับผมตอนนี้จะจบแล้วนะครับผม ดึงนะครับ โอเคดึงให้แน่นเลยนะครับ เสร็จแล้วครับ ตัดเชือกครับ เหลือไว้นิดนึงนะครับปลายเชือก นะครับเอาไว้ไฟลนนะครับ ด้านนี้ก็ตัดได้แล้วนะครับผม นี่นะครับ แล้วก็ใช้ไฟแช็กลนนะครับ ระวังนะครับอย่าให้ไหม้เชือกเมนหลักนะครับเป็นรอยนี่อันตรายนะครับผม ไม่ต้องรีบนะครับ ค่อยๆลนนะครับ โอเคครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้ลักษณะนี้นะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับเพื่อเพิ่มความแข็งแรงนะครับนี่เลยครับเราจะใช้กาวร้อนตัวนี้นะครับหยดนะครับ โอเคนะครับผมใช้ถุงพลาสติกรองนะครับเมื่อกี้ตัดภาพไปเพื่อเอาถุงพลาสติกมารองกันเปื้อนโต๊ะนะครับ เราหยดกาวร้อนได้เลยนะครับ เอาเฉพาะตรงนี้นะครับตรงที่เราถักนี้นะครับผม เอาตรงที่เราถักนะครับ หยดรอบๆเลยนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ ค่อยๆทำนะครับ ตอนนี้เขาจะทำให้เชือกเราแข็งแรงขึ้นอีกนะครับ ตรงนี้จะรับแรงหนักนะครับแรงเสียดสี โอเคนะครับ เสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็จะได้ลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูชัดๆนะครับ กล้องไม่ค่อยปรับโฟกัสต้องขออภัยนะครับ บางภาพอาจจะไม่ชัด นี่นะครับ ก็จะได้ลักษณะนี้นะครับ เราก็ปล่อยให้แห้งก็เสร็จแล้วครับ ส่วนด้านข้างนี้ไม่ต้องหยดกาวนะครับ เพราะว่าเวลาเราเกี่ยวไปตรงเนี้ยเขาต้องอาศัยความอ่อนของเชือกช่วยอยู่นะครับผม เวลาเราเกี่ยวกับเงี่ยงนะครับ มันจะอยู่ลักษณะอย่างนี้เนาะ ครับ มันจะพับไปพับมาถ้าเรา ไปหยอดกาวมากมันจะกระด้างนะครับ มันพับไปพับมามันก็จะสึกได้เหมือนกันนะครับ เราไม่ต้องหยอดครับ เราหยอดเฉพาะตรงที่เราถักเนาะครับ โอเคนะครับ ปล่อยให้แห้งก็ใช้งานได้แล้วครับผม ครับ เสร็จแล้วนะครับนะสำหรับ วิธีการถักเชือกนะครับผม สำหรับยางยิงปลานะครับ ย้ำอีกทีนะครับผม สำหรับน้าๆที่ไม่มีปัญหาเรื่องของเชือกพวกนี้นะครับ เชือกไม่ได้ขาดบ่อย หรือว่าปืนก็ยิงดีปกติ หรือว่า นะเปลี่ยนเชือกได้บ่อย ไม่ขี้เกียจถักอย่างนี้นะครับ ก็ไม่ต้องถักนะครับผมไม่ต้องซีเรียสนะครับ อันนี้ เราทำมาให้ดูสำหรับอีกหนึ่งแนวทางสำหรับคนที่อยากจะยืดอายุของเชือกตัวนี้นะครับผม ครับก็มีน้าๆหลายคนถามเข้ามานะครับ เวลาออกหมายบางทีก็ไปเจอกันน้าถักอะไรเนี่ย มันใช้ดีไหมถามกันเข้ามา ส่วนตัวผมก็ว่าใช้ดีนะครับ เพราะว่าผมใช้ยางเส้นเดียวนะครับ ไม่แนะนำให้ใช้กับยางหลายๆเส้นนะครับ ปีกค้างคาวธรรมดาที่ ใช้ยาง3เส้น4เส้นอย่างเงี้ยครับ ไม่แนะนำนะครับ เพราะว่า เชือกตัวนี้มันจะทำให้ดูใหญ่ขึ้นนะครับ มันจะไปเพิ่มพื้นที่ตรงเกี่ยวเงี้ยงนะครับ แล้วก็เชือกมันทับกันในลักษณะ ที่เกยกันมากก็จะอันตรายนะครับ แล้วก็อาจจะมีผลกับการยิงนะครับ คือแนะนำสำหรับปีกโรลเลอร์หรือปีกอย่างอื่นปีกยางตึงที่ใช้ยางเส้นเดียวนะครับผม โอเคนะครับ ขอบคุณน้าๆมากนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ คลิปของต้อมฟิชออนนะครับผมจะมีสาระดีๆอย่างนี้มาแบ่งปันนะครับผมในยุคที่ ข้าวยากหมากแพงก็อยากให้น้าๆลองทำดูนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ